สวยงามแฮง ลุย KPP คือว่าคุณชายสิมาย่าง เพิ่นถามมาว่ามันอันนี้อยู่บ่ มันแฉะอยู่บ่ แฉะว่าซั่น เพิ่นก็เลยบ่มา พัด อันนี้เกิดรานิดหน่อย ค่อยมา ปีนซ้ายปีนขวาเนี่ยเมื่อกี้นี่ โอ้ย อยู่ไสน้อ อยู่ไสน้อ แต่เคยแบบว่าคิดว่าเจ้าของเคยมาป่าฮกตัวนี้แล้วมันมี ปีที่แล้วนะคะ มันมีแต่ถ้าเราหาแบบป่าใดที่เคยมีเห็ดนี่เราสิจำได้ แล้วปีต่อไปเราก็หาได้สบายนะคะ แต่อายก็อยากไปป่าใหม่ เพื่อปีหน้าได้มา ถ้าพ่อใหญ่สบายดีเนาะ ก็ภาวนาให้เพิ่นสบายดี ก็พาทุกคนมาหาเห็ดอีก กองไว้นี่ เดี๋ยวไปเก็บมา กองไว้ก่อนเนาะ สวยมาก สีแบบ อันนี้คือเป็นกล้องธรรมชาติไม่ได้ตัดแต่งนะคะ ไม่ได้ตกแต่งแต่อย่างไร คือเป็นสีของเพิ่นเลย อันนี้เอาไว้ก่อนเนาะ อันนี้เป็นเห็ด หาเห็ดอยู่ประเทศไทย อันยังจำบ่ได้ปานนี้แล้วจ้ะ จำที่เก็บเห็ดนะ อีหลีเด้ มีแต่เอื้อยพาไป บ่ค่อยชำนาญเลยที่ประเทศไทย ถ้าบ่แม่นนาเจ้าของ นาเจ้าของยังหลงเลย ใบตะกอแบบนี้เหมือนเยอะเลยเนาะ ได้เยอะอยู่นะ กลุ่มนี้ก็ คลิปนี้ตัดขานำ บ่ตัดนำ สลับไป รอบก่อนที่อ้ายไปหานะบ่ได้ตากเลยกิน เฮ็ดยำแน่ ต้มยำแน่ แซ่บเสย ปีนี้กินเห็ดมันปูแซ่บ ข้อยก็ได้ เป็นบางปี ปกติเนี่ยอ้ายบ่ค่อยมักกินนะจ๊ะ เห็ดมันปู อ้ายจะชอบกินพวกเห็ดดิน เห็ดผึ้งแบบนี้ แต่ปีนี้ผัดกินเสย แซ่บเสย คือเห็ดละโงกคือกัน เห็ดละโงกก็เพิ่งกินปีนี้ แซ่บเสย แต่ละปีนะกินแบบคำสองคำก็พอ ปีนี้คือค่อยกินแซ่บ บ่ค่อยอ้วนแต่ก็ได้อยู่ มันแข็ง นี่แหละ ป่า เห็ดที่อยู่ในป่านี่มันสิแซ่บ มันสิแข็ง มันบ่คือป่ามอส ป่ามอสเพิ่นสิอมน้ำจ้ะ ตัดขาปุ๊บก็งามเลย เห็ดก็ได้ ข้อยก็เซา อวบเนาะ เขาอวบอะ โอ้โห ดู ทุกคนเบิ่งนี่ อวบมากเลย ยังน้อยอยู่ เบิ่งสองดอกนี่ สวยมาก วันของ KPP อีกวันนะคะวันนี้ เจอเห็ดถี่นะคะ เห็ดดุนะ ป่ารกแต่เป็นป่าในฝันเลย ดูสิ ออนซอนเอง เก็บเอง ออนซอนเอง อันที่ไม่ใหญ่ก็เยอะนะ เบิ่ง พอดีแหละ ถ้าฝนตกใส่ก็จะได้เก็บเห็ดยาวๆ ไปเลย เก็บจนเห็ดผึ้งออกแล้ว อีกนานอยู่เพื่อสิย้ายแคมป์จ้ะ ถ้าเห็ดกลุ่มนั้นย้ายก่อนจั่งย้าย ปาดพี่น้อง ปาด ป่าลึกลับข่อยเด้อ เห็ดเป็นสายนะคะทุกคน จะเบิ่งนี่ พุ้น พุ้น เบิ่งพุ้น พุ้น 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 ปาด สะใจแฮงคลิปนี้ เก็บจ้า เหลืองงามขนาด โอ้ ตาย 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 KPP ฉายาเว้าจนลิงหลับ หมานแฮง อ่ะ เอาซะ ตัดแหน่บ่ตัดแหน่เนาะ สลับกันไป ดูสิคะ ป๊าด ทุกคน ให้เบิ่งก่อนเด้อ เชยชมก่อนนะคะ มานี่หนึ่งดอก ดูนี่ ดูอีกฝั่งนี้ เก็บแบบเร่งด่วนเลยเนาะ ฝนสิตกค้ำหัวเฮา ปาด ความดกเนาะ ความหลายพี้ ไปลึกอีกจักหน่อยก่อนบ่ฮะ ป่านี่เนาะ อ้ายว่ามันต้องมีแน่เลย มันบ่มีไผเข้าแหม เพราะว่ามันฮกอะ เบิ่งดอกนี่ โอ้ย ขายาวเรียวนะคะ ปาด ออนซอนเอง ขนาดเก็บเองนี่ คืองามอ่ะ เบิ่งนี่ ปานดอกไม้ยาย ปาดกลมนี่ เอา ดอกไม้เลยแหละ ก็ดอกไม้ โอ้ ป่าแบบนี้คือเห็ดหลายเด้อ ป่าที่ทุกคนไม่ปรารถนาที่จะเดิน บ้านดอกนี้สวยมาก ถ้าพ่อใหญ่ไม่เห็นน้ำอาย โอ้ย วางตะกร้าหมาก ลุง นี่นะคะ เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนเด้อ ว่าสิออกแล้วได้เมื่อกี้นี่ พี่น้องเบิ่งนี่ เบิ่ง โอ้ย อย่าเพิ่งเกาะ ดูสิทุกคน มันแม่นฝันบ่นี่ เบิ่งนี่ ป๊าด ไม่สุดนะ ตอนนี้เราเห็นแค่นี้นะคะ นะคะ มาเด้อ มาเด้อ สั่นเลยอ่ะ บ่เคยเห็นหลายปานนี้ ป๊าด มา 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 มาทุกคน <laughs> เอิ้นอยู่นี่แหละค่อย ใครจะฝนบ่ตกข้ามหัว ออกบ่เหรอทุกคน เดี๋ยวค่อยมาใหม่ไหม หรือว่าจังใด หรือว่าเดินต่อเนาะ สีโอ ตาย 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 มาเด้อ มาเด้อ ขวัญข่อยมา สีงามแฮง สวยงามแฮง ลุย ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางด้วยจ้ะเด้อ มื้อนี้เบิ่งนี่ ฝน โพดโพ เลื่อนเข้ามา สิไปอ้างพ่อใหญ่ว่าฉันเห็นเห็ดเป็นล้าน พ่อใหญ่ก็สิอยากมานำ เวลาเพิ่นมาก็บ่เห็น ก่อน เอาไว้ สิบอกไปก็ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมาแล้ววะ เนาะพี่น้อง สุดอีหลีคลิปนี้ คือเยอะมากจริงๆ ปาดทุกคน ออนซอนเนาะ โอ้ ตาย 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 คือบ่จำเป็นต้องไปหาป่าใหม่เลยอ้ายนี่ ไปแต่ป่าเก่านี่ก็ได้ คือเก่า ความอยากไปป่าใหม่ได้เถิกก็ได้ คน ปาด ประมาณ 5 โลอะ จั่งใดก็ได้ม่วนมาแล้วเนาะ ตอนนี้ 6 โมง 6 โมงครึ่งจั่งวนกลับไป อยู่ผู้เดียว ใครไม่ดูคลิปนี้ถือว่าพลาดหนักมาก หมานในประวัติศาสตร์ หมานสุดเลยแหละ โชคดีนะ หมานแปลว่าอะไร แปลว่าคนไทยเพิ่นถามมา แปลว่าโชคดียาย ประวัติศาสตร์ในรอบ 3 ปี ถ้าถามว่ามาจักปี 4 ปีบ่ฮะ 4 ปีแล้วเนาะ มารถบ้านนี่สองเทื่อบ่ จักยายเขาจำบ่ได้ โอ้ สมองข่อยเลอะเลือน รถบ้านข่อยมาจักเทื่อฮะ อย่างน้อย โอ้ย เละ ก็อีกอย่างหนึ่งก็เริ่มมาไกลแล้วได้ บ่หลงดอก เพราะว่าอยู่ใกล้ทาง หนทาง ทางอันนี้ไหม ทางรถไถ นี่ ปาดโธ่ พ่อใหญ่ซอกอีกระเบิดนี่ อีหลีหมานปานนี้ก็บ่ได้อยากเมือได้ ปาดเบิ่งขา นางงามแฮง เดี๋ยวบัดนี้ยาย เริ่มหิวข้าวแล้วก็เริ่มจะหนักมากนะคะทุกคน ป๊าด 5-6 โลได้นะคะเนี่ย คือเยอะมากนะคะ นี่จะเป็นป่าประจำที่ไอเดิน ที่ไอมาฝั่งนี่ เคยเข้าอยู่แค่ตรงหั้นนั่นแหละ และหลังจากตรงนี้นะไอก็บ่เคยเข้าเลย พุ่น อีหยังพุ่นยาย จะเว้า ค่อยเว้ายังบ่จบ พุ่นค่อยมุดก่อนเด้อ ค่อยว่าแม่นมา สองดอกอยู่ใส่ห้าดอกพุ้น คนจะหมานจริงๆ วันนี้ โอ้ ตายตายตาย มีอีกแล้วเนาะ มาพ้อฝั่งนี่บาดนี้ข่อย สุดยอดเลยมันนี่
Believe that. How is it possible? My God. And they are both beautiful, huh?
เป็นไงล่ะ I am the best เนาะ
Yes. Of course you are the best. My God, the girolles. Yeah.
นี่นะคะทุกคน เป็นไปได้จังได ประวัติศาสตร์ คือได้เยอะมาก มื้อนี้นะคะ เป็นวันที่หมานมากเลย แล้วก็แบบว่าเจอมีแต่กลุ่มใหญ่ๆ นะคะทุกคน โอ้ยเนาะ KPP หมานแฮงเด้อมื้อนี้เด้อ
Yeah. And today it was not
Not the day
the day we expected.
อ่าฮะ ป๊าด คือมื้อนี้นะบ่ได้ตั้งใจสิมาหาโคกนี่ ว่าสิไปโคกใดก็ได้ เพราะว่าฝนมันตกนะคะ แต่ก็หมานแฮง ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ป๊าด